สวัสดีครับพี่น้องป้องปกพี่น้องป้องไปมื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อก
แล้วก็สุดยอดพระเอก โหด
สายฮา
ภาพนิ่งนะครับ
คือเก่าเหมือนเดิมมาเบิ่งอีพอ
เบล อัจฉริยะ
นะครับ
กระทะมีแต่ใบเดียวอ่ะ
แบงค์
โอ้
เช็ค one two โอเคนะครับ
อันนี้ลิงปิง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ
หรือว่าเราเช็ค
มาเบิ่งสูตรอีพอแล้วสิเฮ็ดอัน
จากการยังไม่ได้กลับเข้ามา
จอมกุ้ง
สลับช่อง
วันนี้ถูกหวยจะเลี้ยงกาแฟนะครับ
หรือยังไงนะครับ ให้ซาวด์ชัน
กาแฟซอง
<laughs>
สี่สี่บล็อกเลยวันนี้ได้
มีพอแล้วเฮ็ด
แล้วก็
จอมกุ้งดีพอ
ผัดจอบ
โอ้ผัดจอม
สวัสดี
นะครับสุดยอดเลย
อันนี้สวยมากเลยนะครับ
ครับครัวหลังเวที ตอนนี้เพิ่น ช่วยจูดองนี่ มาเบิ่งสูตร บ่เคยกินจักเทื่อเด้ว่า
ทำง่ายๆ
เออ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
<laughs>
สวัสดีครับเช็คว่าอันนี้เช็ค สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเช็ค
อาหารเหนียวอ่ะพ่อ
one two โอเค
ปะ นี่ครับวัตถุดิบ
เอา
วัตถุดิบมีหอม
ครับ
ประมาณนี้
ฟังผมแป๊บนึง
นะครับ บรรยากาศดู หลังเวทีตอนนี้นะครับพี่น้อง
อันนี้สาวชัด
บรรยากาศอยู่หลังเวที
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ออกไม่ชัดนะ
นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ดีดี
นี่ก็วัตวัตถุดิบนะครับพี่น้องวัตถุดิบ
สวัสดีครับเช็ค one two สวัสดีครับเช็ค one two
ที่เพิ่นจะมาปรุงใส่นะครับ
เราต้อง
บรรยากาศดู
เช็ค one โอเค อ่ะเปิดซาวได้เลย
หลังเวทีตอนนี้นะครับ
ก็ประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องชาวโชคชัยนะครับวันนี้พบสัมผัสแน่นอนกับสุดยอดศิลปินที่ท่านรู้จักดี
อีพอเราใส่ นะครับ โอ้
นะครับน้องหญิงมานา
ว่าหลังเวที ครับ
นะครับ
ลองก็ลอง
จากผลงานเพลงที่ทุกท่านรู้จักดีหมดแฟนมาจากไหนนะครับ กว่าหนึ่งร้อยล้านวิวนะครับวันนี้หญิงมานา พร้อมด้วยวันนี้สุดยอดผู้นำต้นฉบับหมอลำวงใหม่ล่าสุดของประเทศไทยนะครับปทุมราชคีตศิลป์นะครับจากรายการดัง
บรรยากาศที่พี่น้องเบิ่งก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องหลังครัว
ศึกจักรวาลหมอลำทางช่องเวิร์คพอยท์ยี่สิบสามนะครับวันนี้
ครัวปทุมราชคีตศิลป์นะครับพี่น้องครับ
แน่นอนนะครับตั้งแต่เวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับวันนี้แน่นอนพบกับทุกท่านรู้จัก
หลังครัวจะประมาณนี้ นะครับ
ดีนะครับน้องกีตาร์นะครับนางเอกน้อยนะครับ
ครับครับ
นางเอกน้อยคนแรกของรายการศึกจักรวาลหมอลำนะครับที่มียอดวิวมากกว่าหนึ่งล้านวิวนะครับวันนี้ แล้วก็รวมทั้งน้องพึ่งนะครับ
นี่
นางเอกสาวสวยๆปทุมราชคีตศิลป์นะครับแชมป์ประกวดร้องเพลงรายการ
บรรยากาศมาเด้อนะครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอยู่หลังเวทีตอนนี้โอ้
ไม่หมดหนี้หลายสมัยนะครับวันนี้
รถ
พบกันแน่นอนค่ำคืนนี้นะครับเป็นทั้งรูปแบบคอนเสิร์ตและก็ลำเลือกจักรวาลแน่นอนนะครับวันนี้แน่นอนเวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นมา
นะครับ เบิ่งสูตรเพิ่นนะครับ
บัตรราคาแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับวันนี้สนับสนุนโดยบริษัทดังแห่งวางนะครับมีสินค้าดีๆมาจำหน่ายให้ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าในครัวเรือน
เริ่มพัดแล้ว ข้างบน
สินค้านครศรีธรรม นะครับวันนี้แน่นอนแล้วก็ยังมีบูธเครื่องดื่มจากร้านเจ๊หยงนะครับข้างในต่างหากนะครับ
นี่ใส่น้ำมัน
วันนี้ก็
ใส่น้ำมันลงไปแล้วครับพี่น้อง
ถือว่าครบทุกรูปแบบนะครับข้างในข้างนอกนะครับต้องฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องชาวโชคชัยพี่น้องชาวหนุ่มสาวโรงงานนะครับเสร็จภารกิจแล้วก็
คนแล้ว
เสร็จจากงานก็เชิญนะครับร่วมสนุกด้วยกันพักผ่อนใจนะครับ
บรรยากาศอยู่
ที่ปทุมราชคีตศิลป์จะได้มีโอกาสมารับใช้พี่น้องให้ความสุขพี่น้องที่นี่นะครับ
หลังเวทีนะครับ ใส่วัตถุดิบลงไปแล้ว นะครับ
ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปชมแน่นอนครับสุดยอดลำเรื่องต่อกร
หอม
ที่ผ่านเข้ารอบลึกๆ
นี่
และไข่อ้วน
เลยนะครับศึกจักรวาลหมอลำแน่นอนนะครับสองทุ่มครึ่ง
ตามด้วยหมูบด
ช่วงนี้ฟังเพลงจากดีเจ
นะครับพี่น้อง จำสูตรเด้อนะครับ
หนุ่มรูปหล่อ คอเหล้าขาวมาว่าใช่ ก่อนนะครับ
ทางผลกำลังมีเสียงนะครับ ปลาเรากำลังโคเลโคเลแล้ว แซ่บๆนะครับ วัตถุดิบต่างๆ
มาแล้ว
โอ้นี่ดีผมมาจอมใจลงไปเราเป็นพี่น้อง
แล้ว
ตั้งหมูบด บรรยากาศนะครับ
ไข่ ไข่ไข่ได้อ้วน ไข่เลย
ไข่
ไอ้เจมีใครบ่ ใครหน้าหน้าแล้วเดี๋ยวไอ้ ใคร ผัดผัดประจำ ผัดประจำใส่ไข่ ของกุหลาบ มันเมื่อเราบอกเอาไปเช้าไปหลายอยู่ จอยจอยเอาไข่หน้ารถนะเดี๋ยวรถ คนไปเลยมันตุ๊บเลย
ทางคนซอยจุ อุ้ย โอ้ตกใจหมดเลย
รวนไปเลย
เบิ่งสูตรนะครับพี่น้องได้ใส่หยังไปเนี่ย ครับอ๋อใส่ไข่พร้อม นี่ เคล็ดลับ ใส่ไข่ลงไปด้วยนะครับ
โอ้เฮ็ดหยังเสี่ยอ๊อก
ครับ ผมมาเบิ่งสูตรอัน
ทำอะไร
คนเลยคน
ปลาจอม
นี่ว่า
แม่นครับ
คนเลยคน
เออ
เพิ่นว่าคนคนไผเป็นคนคนเนี่ย
นี่
โอ้เป็นคนบ่นี่
ครับ
คนเฮ็ดบ่ยากเนาะนี่คนนี่เนาะ
อันนี้คนหน่อย
ครับมนุษย์มนุษย์ว่า
โอ้ใช้ตะหลิวโคเลโคเลเขาเรียกว่าคนใช่ไหม
เออครับ นี่ เอานะครับพี่น้องนี่ครับสูตร
ทอดเลยวะ แต่ก็ทอดมาด้วย มีทอดหน่อยวะทอด ทอดทอด ทอดตักอันนี้นะ
อ้าวลิปสติกบ่เนาะ
นะวะ เอ เอบอกว่า
นี่นี่ปลาจอมลงไป นะครับ ครับพี่น้อง คักปานหยังบัด
โอ้หอมเลยเว้ย ใช่มันหลายไป